สวัสดีค่ะ เจ๊ปกติเปิดร้านกี่โมง
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง ขออนุญาตนะจ๊ะ อันนี้ต้องบอกร้านเจ๊อะไรคะ
เจ๊เซาะเอ็ง
เจ๊ซอเอง
เตี๋ยวบ้านบึงเจ้าเก่า
เจ๊ต้องเอง
อยู่ข้างแบงก์กรุงไทยค่ะก๋วยเตี๋ยวข้าวตึกค่ะ
อยู่ ข้างแบงก์กรุงไทย เปิดกี่โมงคะ
อ๋อพี่พี่เขาเคยมาฮะ
เปิดกี่โมงนะเจ๊
อ่าเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงประมาณเนี้ย
ไม่ได้มานานแต่ก่อนเจ๊ทำมาเนาะ
เจ็ดโมงครึ่ง ค่ะค่ะ
ให้พักละเจ๊เจ๊เก็บตังค์อย่างเดียวพอ
มา อ่าจ้าช่วงเช้ามาก็ยังทำพักหนึ่ง
จ้า ขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรเจ๊จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะเจ๊ ให้เจ๊แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ จ้าไอ้ไปก่อนจ้าเจ๊ อันนี้หมดแล้ว หมดเร็วมาก อันนี้เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ก็จะมีขนม เอาเมี่ยงเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเพื่อนซื้อไปยังอ่ะ
ฮะ
เอาให้สองเอาให้สามชุด
หมดหมดหมด
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวก็หมดเหรอ
แล้วค่ะหมดแล้ว
โอ้ย
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ